รีวิวเส้นทางขาขึ้นกอเซโล ไปด้วยเส้นทางบ้านแม่ขะตวน เราจะเจอสะพานอยู่ที่สามสะพานนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆ เลย เจอทางแยกหมู่บ้านให้เลี้ยวซ้าย เส้นทางโลเคชั่นเราได้มาก็เลี้ยวซ้ายอยู่ พอเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆ เจอสะพานที่สอง เจอสะพานที่สอง เราไม่เห็นอะไรนะ มันเจอแต่หมอก เพราะว่าเราออกมาก็ตี 5 จะ 6 โมงเช้า เส้นทางนี้นะคะ รถสวนทางได้อยู่ ให้เสียงแตรได้นะ นี่เจอสะพานที่สาม ขับไปเรื่อยๆ เจอศูนย์อะไรบางอย่างจำชื่อไม่ได้ เจอป้อมทหารนะ เพราะว่าอันนี้เช้าแล้ว เช้าแล้วทุกคน จุดนี้พีคมาก สวย ที่บ้านห้วยกองมู แวะได้นะ อันนี้เราแวะไปถ่าย ดูทะเลหมอกเขาสวยมาก เฮ้ย มันหิวใจมาก ทุกคนไปกันต่อนะ ไปกันต่อด้วยเส้นทางเรายังเส้นทางดีอยู่ นี่จุดนี้ให้ระวังนะ ให้เลี้ยวขวามือนะทุกคน ขับไปต่อเลย อันนี้เราเข้าสู่เส้นทาง 22 กิโลแล้วนะคะ 22 กิโลคืออะไร คือเส้นทางที่เป็นดินแดงเกือบตลอดเส้นทางนะคะ ถามเราว่าขับ 2 ขับ 4 ขึ้นมาได้ไหม ได้นะ แต่ว่าเราก็สงสารรถ เราต้องไหวแหละ เพราะเราขึ้นมาครึ่งทางแล้ว เดินทางไปกันต่อนะ ชมวิวข้างหน้าไปก่อนนะ ถ้าใครไม่อยากดูถนน นี่ถนนนะ ดูสุดจัดประหลัดบอก ไปกันต่อ ไปดูเลยนะว่าข้างหน้ามีเส้นทางแบบไหนอีกบ้าง ขับไปเรื่อยๆ เลยนะเพื่อนๆ ระหว่างทางก็ดูวิว ชมวิว เพราะว่าเราไปตอนเช้าก็จะมีหมอกให้เราดู ดูขับ 2 จะมาได้ไง หอ ทุกคน ตรงเนี้ยถนนมันสุด แต่วิวก็สุด โอเค ไปเข้าป่าต่อ เข้าป่ากันไปยาวๆ นะจ๊ะ เส้นทางต่อไปเราจะเข้าในตัวหมู่บ้านนะ แล้วก็จะมีเด็กๆ มารอต้อนรับ เราซื้อขนมมานิดหน่อยให้น้อง เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาให้น้องเลย เราก็แจกไปยิ้มไป เด็กๆ น่ารัก อย่าลืมซื้อขนมมาฝากเด็กๆ นะ หลังจากที่เราให้ขนมเด็กๆเสร็จนะ เราก็ขับต่อ ขับต่อไปเรื่อยๆ จะมีทางแยกแล้วนะ ป้ายจะอยู่ลึกหน่อยนะ ให้ทุกคนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมือตรงไปเรื่อยๆเลยนะ เราก็จะเจอหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้าน ให้เลี้ยวขวานะทุกคน ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ขับขึ้นไปอีก 18 กิโล ขับไปอีกระยะหนึ่งจะมีทางขึ้น ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่าทางขวามือเขาทำถนน เส้นทางนี้จะไปกุลกโจนะคะทุกคน ระหว่างทางแวะดอยทุกดอยเลย แล้วก็ขับขึ้นไปดูแต่ละม่อนได้นะทุกคน ฝั่งทางเนี้ยมีม่อนหลายม่อนให้เราเลือก เพื่อที่จะไปเข้านอนได้นะ ลานที่เห็นจะเป็นดินแดงนะจ๊ะ ส่วนมาก ทุกคนถามเข้ามาว่าถึงแล้วหรือยัง กอเซโลถึงแล้วจ้า ถึงตั้งแต่ขาขึ้นแล้ว มาชมหมอกกัน อัปเดตนะทุกคน 31 มกราคม 2569 นะ เราถึงกอเซโลแล้วจ้า เราจะไปเที่ยวแต่ละม่อนกันต่อนะ ต่อไปเราก็ขึ้นกอลกโจจริงๆแล้วนะ ให้ทุกคนไปชมภาพกันเลย อันนี้ม่อนนุคอโจ นุคอโจก็สวยนะ ดูสิ นุคอโจสวยจริงๆ วิวดีวิวได้ ทุกคนต้องลองไป ลองไปเห็นกับตาด้วยตัวเองจะสวยมาก สวยจึ้งจริงๆ เนี่ย เรารีบเดินไปหาหมอก จริงๆอะ เราจะไปนอน แต่เราเจอหมอกแล้วเราไม่ได้นอน เราก็ขับรถไป แล้วก็ลงมาตอนเที่ยง หมอกเขาก็ยังไม่ลงนะตัวเอง อันนี้นุคอโจ ม่อนนุคอโจ เราเสร็จจากม่อนนุคอโจอะ เส้นทางเดียวกับม่อนกรอกโจ พูดผิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรียลไทม์มากเลยอะ เนี่ย เราขับขึ้นไปแล้ว เราก็จะเจอม่อนที่สูงที่สุดหรือเปล่าในย่านนี้ แต่เรารู้สึกว่าสูงนะ เพราะว่าเรามองดูข้างล่างก็คือทุกที่อะที่เรามองไปอะ เขาก็ต่ำหมดเลย เนี่ย มาถึงแล้ว ม่อนกะละกะโจ สวยทุกคน จึ้งมาก นี่รูปเราเอาลง เฮ้ย มันสวยมาก ถึงแล้วจ้า กอเซโล ทุกคนเจอกันใหม่นะ คลิปหน้าขอสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดแล้วไปทำงานกันต่อนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า